ครับผมสวัสดีครับ ก็ไม่ได้ทำคลิป แบบยาวๆนะครับนานละเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการ คว้าจับนะครับในมวยสัตว์นะแต่วันนี้ผมนำเสนอแค่สาม สามอย่างนะครับนะเปรียบเทียบกันนะครับว่า แต่ละตัวนะครับมวยสัตว์นะครับนะแต่ละตัว วันนี้ผมนำเสนอมังกรนะครับ อินทรีแล้วก็ เสือ ครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการจับนะครับว่าสามตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับนะลักษณะเทคนิคในการจับนะครับเนี่ย ทำไม่เร็วมากนะครับนะแค่สาธิตให้ดูเฉย หลักๆแล้ว ผมในเรื่องการจับแขนก่อนแล้วนะมันจะเห็นได้ง่ายง่ายที่สุดนะครับนะการคว้าจับ คุมแขน นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับว่ามีรายละเอียดและหลักการที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับนะโอเคอย่างตัวแรก เอามังกรก่อนนะครับนะมังกร โอเคทำให้ดูคร่าวๆก่อน นะ อันนี้ไม่เห็นขานะแต่ประมาณนี้เห็นที่มือก่อนนะครับนะ มังกร สมมติเขาต่อยนะครับผมปัดก่อนจับนะ ลักษณะ กรงเล็บมังกรจะเป็นประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ นะ ล็อกเข้ามาเสร็จแล้ว นะผมคุมตรงข้อศอก นะแล้วใช้ตัวนะครับนะ มังกรจะเป็นลักษณะการยื่นเหยียดนะการยืดกด ใช้เขาเรียกไงวะใช้ ทำตัวให้เป็นเส้นเดียวอ่ะนะกระดูกสันหลังลำตัวนะ กดอาจารย์พยายามได้ขึ้นมันนะมันจะยากนะนะคือคือมังกรมันคืองูเนาะงูงูงูที่มันงูขนาดใหญ่ที่มันมีมือนะครับนะ คือหลักการก็คือ ทำตัวเราให้เป็นเส้นเดียว นะ เส้นตรงนะกระดูกสันหลังตัวนะกดเข้าไป นะครับนะคุมเข้าไปออกแรงตรงนิ้ว กลางนะเป็นหลักนิ้วกลางนะนิ้วกลางเป็นหลักนะ คุมไว้นะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งดูก่อนเนาะ ครับ กด ใช้ตัวเรากดนะ นะเหยียดตัวนะอันนี้มันไม่เห็นขานะ ที่ขามันต้องยืนเหยียดเลยนะ ใช้ขนาดนี้ยืดเหยียดกดเข้าไปนะ โอเค นี้ตัวที่สองอินทรี นะ จับนะลักษณะอินทรีกรงเล็บอินทรีเป็นประมาณนี้นะครับนะนี่ นะลักษณะนี้ นี่ ส่วนมากไม่ได้เน้นเรื่องข้อต่อหรืออะไรมากนะครับนะอินทรีจับเพื่อเกาะกลุ่ม ควบคุมไว้ นะ แล้วทีเนี้ย เขาจะจับเพื่อ คุมไว้เนี่ยแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการเตะ นะใช้เท้าในการเตะ ถ้าเปรียบก็เหมือนอินทรีกรงเล็บก็คือขามันเนาะจับ เหยื่อไว้ เท้าก็คือปากนะ ในการเตะจิกเข้าไปตรงส่วนต่างๆนะ นึกถึงภาพนกอินทรีนะครับเวลาจับเหยื่อ จับ นะบางทีเขาอาจจะขัดขืน ยก อ่านะ จับไว้ ปกติจะยืน อ่ามันไม่เห็นขานะ <laughs> ยืนจิกเท้านะนะครับนะเพื่อให้ที่ขามันใช้ขาในการเตะนะครับเสริมการเตะ โอเคนะครับอันนี้คือความต่างนะครับอ่าคร่าวๆนะ ตัวที่สามเสือ โกเล็บเสือ ประมาณนี้นะจากกลางหน่อยเพราะเอาไว้ เขาเน้นส่วนใหญ่ๆกล้ามเนื้อใหญ่ๆนะโอเคนะครับเป็นดูลักษณะการจับ เสือนี่คือใช้ตัวเลยน้ำหนักตัวในการดึง นะดึงสังเกตว่าผม อ่าโอเคถ้าศอกไม่ได้นะบางทีผมไหลขึ้นมาเลยจับส่วนที่มันใหญ่ๆเพราะลักษณะมือมันจะเป็นอย่างนี้นะ จับส่วนที่มันใหญ่ๆไว้ตรงหัวไหล่เห็นอย่างนี้ แล้วใช้น้ำหนักตัวในการใช้ฐานม้านะครับนะ ปึ๊บน้ำหนักตัวกระชากลงสี่สิบห้าองศา นะครับนะ อันนี้คือเสือนะเราลองดูหน่อยนะครับ มังกร ยืด อินทรีเกาะกุมนะหรือบางทียกนะใช้การยกขึ้น เกาะกุม เพื่อที่จะ เตะ นะครับนะคือปากนะจิก เตะเข้าไป เสือ จับแล้วกระชาก ดึงเข้ามาเขาดึงแขนกลับก็ไม่สนนะครับลูด นะกรงเล็บคุมไว้ นะ ดึงเพื่อจับเพื่อดึงเข้ามา แล้วเล่นงานเป็นเสือนะเวลามันตะกุย เกาะเหยื่อดึงเข้ามาเพื่อกัด นะครับนะอีกรอบนึงครับ มังกร แต่เวลาจับ นะคุม แล้วใช้ตัว ยืด นะยืด เห็นนะครับกดไว้ อินทรี ตัวมากเน้นจับ จับเพื่อเกาะกุมไว้ แล้วใช้เท้านะ ในการจู่โจม นะ หรือบางทีจับแล้วยก เหมือนเหมือนอินทรีเวลาจับเหยื่อแล้วยกขึ้น เห็นนะครับ อย่างนี้ก็ว่ากันไป เสือ จับกระชากลง นะดึงลงดึงเข้าหาเพื่อที่จะเข้าทำอย่างอื่น โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าสวัสดีครับ